ตรงนี้มีบ้านสวนพร้อมที่ดินขนาด 4 ไร่นะคะ ซึ่งแปลงนี้ค่ะท่านเจ้าของเพิ่งได้ที่ดินมาปีที่แล้วนะคะ เป็นที่สวนนะคะ แล้วก็ถมขึ้นมาแบบนี้ตอนนี้กำลังสร้างบ้านขึ้นสามหลังนะคะ ตรงนี้ก็จะติดกับถนนคอนกรีตหน้าแปลงที่ดินนะคะ แล้วก็มีเพื่อนบ้านค่ะ อ่ะ ให้ดูด้านนอกก่อนนะ ค่ะ ก็จะมีบ้านทั้งหมดสามหลังนะคะ หลังใหญ่ของคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็ของน้องสาวท่านเจ้าของ แล้วก็ลูกสาวท่านเจ้าของนะคะ ตอนนี้ท่านเจ้าของก็เอาบ้านน็อกดาวน์มาลงนะคะ แล้วก็มีฟาร์มไก่อยู่ข้างหลังนะเนี่ยลูกสาวก็อยู่ที่กรุงเทพนะคะ เนี่ยแผนทำหลังนี้ของคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็ของลูกสาว แล้วก็ของพี่สาวอยู่ข้างหน้าตรงนี้นะคะ ค่ะ ก็บอกขายนะคะ ยกแปลงเพียง สิบสี่ ล้านนะ ซึ่งบ้านก็จะทำให้เสร็จเลยนะ ถ้าท่านเจ้าของมาก็มาออกแบบแก้ไขอะไรได้เลยนะ อันนี้อุมาอัปเดตให้ดูนะคะ ระหว่างรอผู้ดูแลใหม่เข้ามาก็จะได้เห็นเลยว่าโครงสร้างเป็นแบบนี้นะ ตรงนี้ใกล้สุดก็วัดหลวงพ่อปากแดงตลาดโรงเกลือนะคะ ใกล้กับถนนหลักสาริกานางรองค่ะค่ะ ตอนนี้อูอยู่ตรงกลางของแปลงที่ดินนะคะ ฝั่งขวานี่ก็คือสองไร่นะคะ ซึ่งเขาก็จะแบ่งเป็นล็อกๆนะคะ เนี่ยเป็นที่ดิน ซึ่งมีเป็นฟาร์มไก่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์มไก่ชนนะคะ อ่ะ ตรงนี้ก็เป็นฟาร์มไก่ชนเหมือนกันนะคะ แล้วก็ทำศาลา ท่านเจ้าของนะคะ ได้ที่ดินแปลงนี้มาแค่ปีเดียวนะคะ ก็อยู่นครสวรรค์นะคะ ตอนนี้ก็อาศัยอยู่ที่นี่ค่ะ บ้านนอกดาวหลังนี้นะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกำลังก่อสร้างบ้านค่ะ ยินเสียงไก่ไหม เจ้าของค่อนข้างเอ่อรักสัตว์เนาะเนี่ยแม่หมานะคะ แล้วก็ลูกสาวก็เพาะฟาร์มแมวด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ลูกไก่ เนี่ยค่ะ บ้านกำลังสร้างนะกำหนดแล้วเสร็จภายในปีนี้แหละ ท่านไหนที่อยากได้บ้านสวนนะคะ เมืองนครนายกนะคะ ลองมาดูแปลงนี้ก่อนนะ นี่ค่ะนี่ค่ะเป็นฟาร์มสุนัขนะ ค่ะตัวนี้ก็เป็นหลังบ้านนะคะ บ้านเป็นหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำนะคะ แล้วก็หนึ่งห้องโถงนะคะ อันนี้เป็นบ้านหลังใหญ่ ตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องน้ำนะคะ ค่ะ ก็ทำเป็นอิฐมวลแดงนะคะ อิฐมวลแดง นี่ค่ะ เย็นเลยนะคะ ก็เป็นหลังคาฉนวนกันความร้อนแบบนี้นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่ของท่านเจ้าของนะคะ นี่ก็จะเป็น ห้องน้ำนะคะ มีห้องน้ำสองห้องนะ ของท่านเจ้าของแล้วก็ห้องน้ำกลางนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ห้องพระนะคะ นี่ห้องพระ เย็นมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็น พื้นที่ขนาดสี่ไร่นะคะ ข้างหน้าก็ทำรวมรั้วเรียบร้อยนะคะ ก็ ยังไม่รีบนะคะ ท่านเจ้าของที่ อยากหาบ้านสวนนะคะ แล้วเป็นบ้านใหม่ที่เพิ่งสร้างเนี่ย ท่านเจ้าของก็บอกว่า พอดีไม่อยากอยู่แล้วนะคะ อยากกลับไปนครสวรรค์ก็เลย เผื่อมี ผู้ดูแลคนใหม่มานะคะ ก็จะได้ สร้างบ้านต่ออยากจะแก้ปรับปรุงตรงไหนก็มาออกแบบร่วมกันได้เลยนะคะ ก็คือ จะทำให้แล้วเสร็จนะ เนี่ยให้แล้วเสร็จเลยทั้งสามหลังนะคะ ตอนนี้อู้จะอยู่ด้านขวาของแปลงที่ดินถ้าหันหน้าเข้านะคะ ก็คือเนี่ยค่ะเลี้ยวซ้ายก็ออกไปถนนสาริกานางรองได้นะคะ แล้วก็ตรงไปเนี่ยก็คือไปทะลุออกวัดหลวงพ่อปากแดงได้นะคะ แล้วก็เลี้ยวขวาเนี่ยก็จะไปเป็นร้านฟาร์มอร่อยนะคะ ซึ่งที่ดินของเราเนี่ยค่ะเป็นรูปสี่เหลี่ยมเลยนะ ตามโฉนดที่อุ๊ขึ้นให้ค่ะ มีสองโฉนดนะ โฉนดที่สองไร่อ่าหนึ่งงานนั้น ท่านเจ้าของสร้างบ้านแล้วนะคะ แปลงนี้ก็คือสองไร่ก็คือเป็นตามนี้ค่ะ นะ ขายรวมนะคะ ยกแปลงสิบสี่ล้านนะ ค่ะ สนใจเจอแม่อุ๊ที่แปลงที่ดินนะคะ